สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์เจ็ดดาบนะคะ วันนี้คนวันอาทิตย์นะคะเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะนะคะ บางคนมักจะหมดไปกับหวยหุ้นนะคะในช่วงจังหวะเขาเรียกว่าการเสี่ยงโชคนะคะนะหวยหุ้นเล่นการพนันนะคะ หรือว่าบางคนก็เกี่ยวข้องกับสล็อตได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะ การเงินมักจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะ ราชินีดาบนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ เก้า ใบเท้าวันนี้เหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับงานนะคะนะเขาเรียกว่าการงานวันนี้นะคะ อาจจะ เหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีม บางคนโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ จากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมได้นะคะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยๆนะคะ บางคนอยากออกงานอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเรา วันนี้อาจจะโดนเพ่งเล็งจากคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะ แต่ด้านของการเงินดีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ คิงเหรียญเจ็ดดาบเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ มีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือใครนะคะที่รอคอยการเงินอยู่ก็จะได้รับข่าวดี บางคนนะคะอาจจะมีงานใหญ่เข้ามา หรือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะ ได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคน มีคู่นะคะ บางคนนะคะ เขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครอง บางคนปกปิดเรื่องการเงินแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงิน หรือแอบส่องแอบมองแอบคุยกับใครอยู่หรือเปล่า ที่ไม่ใช่คนรักของตัวเองนะคะณช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ราชินีดาบนะคะ เขาเรียกว่าอาจจะโดน จับได้นะคะนะพวกราชินีดาบนะคะ เป็นคนที่มี ลางสังหรณ์หรือว่า sixth sense ค่อนข้างแม่นยำนะคะนะถ้าลองสัง ผิดสังเกตอะไรนะคะ ค่อนข้างจะมั่นใจนะคะนะต้องใครที่มีอะไรปกปิดก็ต้องรอบคอบนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสโดนจับได้นะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ หรือใครบางคนอาจจะเรียกว่าคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะนะอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นโสดก็อาจจะคุยไปเรื่อยเปื่อยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลข จากสมุดเงินเก็บธนาคารนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะคะ ต่อไป คนวันจันทร์ คนวันจันทร์เก้าเหรียญการเงินดีนะคะ คนวันจันทร์นะคะนักการเงินนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือใครที่กำลังรอคอยการเงินอยู่นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ บางคนผู้หญิงผิวขาวอาจจะนำความสำเร็จมาให้ หรือการค้าการขายก็จะมีเงินเข้ามาตั้งแต่เช้านะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ ห้าถ้วยนะคะ กังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครนะคะ มีโอกาสเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย หรือเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สองถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ ใครที่น้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองช่วงนี้นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดี ยังเป็นความรักที่ตัดกันไม่ได้นะคะ บางคนอาจจะคิดมากคิดเยอะไปไปเองได้ด้วย โดยเฉพาะเขาเรียกว่าบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานอยู่กันคนละที่นะคะ อยู่กันคนละจังหวัดหรืออยู่บ้านเดียวกันที่ทำงานเข้ากะไม่ตรงกันก็ได้ด้วยนะคะ คิงไม้เท้านะคะ ด้านของการงานนะคะ มีโอกาสเริ่มงานนะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆนะคะ การสมัครการสอบการแข่งขันนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับระบบลำไส้ท้องเสียท้องผูกนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเก้าห้าสองศูนย์นะคะ เก้าห้าสองศูนย์นะคะ คนวันอังคารนะคะ The Empress นะคะ คนวันอังคารช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ นารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้ หรือว่าลูกสาวก็ได้นะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าเมตตาเรานะคะ ที่รักเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สามไม้เท้าด้านของการงานนะคะ บางคนทำงานควบคู่นะคะ สองอย่างสามอย่าง หรือมีโอกาสขยับขยายงานได้ด้วยนะคะ งานนะคะ ทางด้านประเภท ความสวยความงามนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้หญิงผู้หญิงนะคะ อาหารเสริมนะคะ ของตกแต่งนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ งานทางด้านประเภทนี้นะคะ ค่อนข้างเด่นนะคะ จะมีลูกค้าที่เป็นผู้หญิง คุณหญิงคุณนายนะคะ มักจะเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ จะทำอะไรช่วงนี้คนวันอังคารมีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ The Magician สติปัญญาดีไหวพริบดีนะคะ หรือบางคนกำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ๆอยู่ด้วยนะคะ หรือเรียกว่าอยากต่อยอดธุรกิจก็ได้ มีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ ใครที่ค้าขายออนไลน์โซเชียลนะคะ หรือบางคนคิดอยากจะค้าขายออนไลน์โซเชียลนะคะ พวกค้าออนไลน์แม่ค้า ออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างเด่นนะคะ สามารถทำได้นะคะ คนวันอังคารแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ เขาเรียกว่า sixth sense แม่นยำด้วยนะคะ หรือว่าหรือว่าใครที่ เกี่ยวข้องกับการเป็นนักพูดนักวิชาการนัก present นะคะนะช่วงนี้นะคะ โดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของความรัก ใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะ ใครที่มีอยากมีบุตรหลานบริวารมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขสามสามศูนย์หนึ่งนะคะ สามสามศูนย์หนึ่ง คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ อัศวินดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันพุธนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานที่ทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้ รีบไปรีบกลับนะคะ โหดวงเฮงคนวันพุธนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ จะมีช่วงมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงโชค จากการเสี่ยงดวงนะคะ หรือเรียกว่ามีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ บางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัส ได้รับเงินปันผล ได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะ นะ บางคนก็มีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะ ช่วงนี้นะคะนะการค้าการขายการพูดการคุยการติดต่อการเจรจานะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดี ประสบผลสำเร็จนะคะนะจะพูดอะไรจะทำอะไรช่วงนี้นะคะเขาเรียกเขาเรียกว่าดวงของเรามีความโดดเด่นนะคะ คนดวงเฮงนะคะนะบางคนอยู่บ้านเฉยเฉยโอ้โหดวงดีนะคนวัน วันพุธนะคะ Devil หนึ่งเหรียญนะคะเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภนะคะนะเราก็เสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะรวมทั้งช่วงนี้คนพุธนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์ได้ด้วยมีโอกาส drink ดื่มสังสรรค์ในฮาปาร์ตี้นะคะ รวมทั้งนะคะคนวันพุธนะคะก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบเหมือนกันนะคะอาจจะมีคน เอาเข้ามาเอารัดเอาเปรียบหรือมีโอกาสมาหลอกมาลวงเราได้นะคะจะมาในรูปแบบไหนเราก็ต้องระวังเราก็ต้องรอบคอบ บางคนมาในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะก็ได้หรือการหยิบยืมการเงินนะคะก็มีโอกาสโดนเบี้ยวมีโอกาสโดนโกงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Fool นะคะความสุขนะคะ happy นะคะมีโอกาสเดินทางพักผ่อนหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับการทำงานที่ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้เรียกว่าช่วงนี้คนพุธมักจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะการ drink การดื่มสังสรรค์นะคะนะก็การเงินมักจะหมดไปกับกิเลสนะคะบางคนหวยหุ้นการพนันนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ หรือคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนมีโอกาสเจอกันในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะเพราะมันเป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะมันเป็นความรักที่เขาเรียกว่าความรักที่ฉาบฉวยนะคะมีโอกาสเสียเนื้อเสียตัวแล้วก็แยกแยะกันไปได้เลยนะคะโดยเฉพาะใครที่ชอบ drink ชอบดื่มนะคะอาการมึนๆเมาเมาช่วงพวกนี้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ห้าศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งห้าศูนย์นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ สี่เหรียญช่วงนี้การเงินนะคะของคนวันพฤหัสรู้จักค่าของของการเงินมากขึ้นนะคะบางคนประหยัดมัธยัสถ์ทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะหรือเรียกว่า รอบคอบกับการใช้จ่ายที่มากขึ้นนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Death นะคะ แต่รายจ่ายมันก็รออยู่นะคะถึงจะประหยัดถึงจะมัธยัสถ์นะคะรายจ่ายมันก็เยอะนะคะแต่ยังไงเราก็ยังพอเอาตัวรอดได้อยู่นะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะมีโอกาสจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ The Death เขาเรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่งไปเริ่มต้นใหม่นะคะได้ด้วยหรือว่าการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสย้ายงานก็ได้ด้วยนะคะรวมทั้งใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกับคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายเกี่ยวข้องกับงานอาวมงคลก็ได้ด้วยนะคะ สิบเหรียญการเงินดีนะคะ มีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าการค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารจะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จ judgment คำพิพากษานะคะเรียกว่า มีโอกาส ได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะการค้าการขายก็จะมาเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะหรือว่างานมีโอกาสเปลี่ยนงานแบบกระทันหันแต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ นะการ judgment นะคะจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะบางคนก็เรียกว่ารอบคอบมากขึ้นหรือบางคนก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะบางคนปลงปรงกับชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลนะคะส่วนใครที่มีคดีความคดีความมีโอกาสชนะคดีความนะคะศาลยกฟ้องแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะถ้าเราผิดเราโดนลงโทษนะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ ความรักของคนมีคู่มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะแบบกระทันหันนะคะหรือว่า ความรักของคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจาก หมายเลขบัตรประชาชนนะคะสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะหรือบางคนนะคะ ได้จากอายุคนเสียชีวิตก็ได้ด้วยนะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่สามศูนย์ศูนย์นะคะสี่สามศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะแปดถ้วยช่วงนี้คนวันศุกร์พักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะหรือบางคนมีดวงเดินทางนะคะ บางคนเดินทางทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะโดยเฉพาะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ที่เข้ากะดึกก็ได้หรือบางคนก็ดูหนังนะคะดูละครได้ด้วยนะคะ สอง ไม้เท้านะคะมีโอกาสเดินทางได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะสามดาบนะคะระวังสุขภาพนะช่วงนี้นะคะระวังคำพูดนะคะคนวันศุกร์ <coughs> คำพูดของเราวันนี้นะคะอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นได้นะคะเรียกว่าความอารมณ์ร้อนนะคะนะความใจร้อนนะคะนะวันนี้จะทำอะไรจะพูดอะไรก็คิดก่อนนะคะที่จะพูดออกไปนะคะเจ็ด เหรียญนะคะด้านของการเงินนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่อนข้างละเอียดค่อนข้างรอบคอบนะคะแต่รายจ่ายมันก็เยอะนะคะแต่เขาเรียกว่าบางคนก็เรียกว่าคำนวณแล้วคำนวณอีกนะคะนะค่านั่นค่านี่ค่านี่ค่านั่นบางคนทำบัญชีนะคะจดเป็นตัวเลขก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่างานนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับบัญชีตัวเลขช่วงนี้ค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็รอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ระวังพวกไมเกรนความดันนะคะ หรือว่าใครที่ดูดบุหรี่ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ เจ็บคอติดขัดมีเสมหะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครอง บางคู่มีโอกาสพลัดพราก อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ อยู่กันคนละที่นะคะ หรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันก็ได้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันนะคะ คนโสด <coughs> นะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีแม่สื่อแม่ชักแนะนำชักจูงให้รู้จักนะคะ แต่สำหรับบางคนเขาเรียกว่ายังโหยหากับอดีตนะคะ ยังไม่ปล่อยวางกับอดีต ยังคิดถึงคนเก่าๆ ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> เลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขแปดสองสามเจ็ดนะคะ แปดสองสามเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ สี่ดาบนะคะ คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ สี่ดาบเขาเรียกว่ารอนะคะ รอเวลารอบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ เขาเรียกว่าบางคนนะคะ รอในเรื่องของการงานหรือว่ารอในเรื่องของการเงินนะคะนะช่วงนี้นะคะจะทำอะไรนะคะ ก็ต้อง รอบคอบมากขึ้นนะคะ หรือบางคนเขาเรียกว่า มีความละเอียดนะคะ มีสติที่มากขึ้นนะคะ หรือบางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำสมาธิ บางคนไปวัดไปปฏิบัติธรรม หรือชอบสวดมนต์นะคะ ชอบนั่งสมาธิก็ได้ด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ใครที่ชอบนั่งสมาธิชอบสวดมนต์นะคะ เฮ้ยหนึ่งเหรียญแต่ดวงเฮงนะ คุณคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ หนึ่งเหรียญเขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ บางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัส ได้รับเงินปันผล ได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะ หรือเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นแชร์พวกนี้นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะ มาเก็บมากักมาตุน รวมทั้งจะมีข่าวดีจากบุตรหลานบริวาร บางคนมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะ ใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ วันนี้การงานนะคะ ใครที่ทำประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ เราก็ต้องระวังนะคะ มีโอกาสมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ พวกห้าไม้เท้านะคะ การขัดแย้งนะคะทำให้เราเครียดไม่สบายอกไม่สบายใจได้ แต่มันก็เป็นแค่คำพูดที่ทำให้เราเขาเรียกว่าต้องต้องระวังนะคะ หรือว่าหรือกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ บางคนเป็นกับลูกค้าก็ได้ เป็นกับคนรักก็ได้นะคะ มีโอกาสเถียงกันไปเถียงกันมาได้นะคะ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับปวดไหล่ปวดบ่าบางคนเกี่ยวข้องกับฟันนะคะถอนฟันอุดฟันนะคะถอนอ่าเขาเรียกว่าช่องปากช่องฟันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากบุตรหลานบริวารนะคะถามบุตรหลานบริวารได้นะคะชอบเลขอะไรสามารถเอามาเสี่ยงโชคได้ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ ขอโทษกับมีสี่ศูนย์หนึ่งห้านะคะสี่ศูนย์หนึ่งห้านี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ